ขณะที่สถานการณ์น้ำในแม่น้ำเมยครับอำเภอแม่สอดเช้านี้นะครับแม้ว่าระดับน้ำยังทรงตัวอยู่แต่ว่ากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่346นำกำลังพลเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณสำนักงานแขวงทางหลวงตากนะครับก็ได้นำกระสอบทรายกว่า200ใบไปวางเอาไว้เป็นแนวกั้นน้ำไม่ให้มวลน้ำเนี่ยไหลเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ในพื้นที่ต่ำจนได้รับความเดือดร้อนอันนี้น้ำยังไม่ล้นนะครับแต่ว่าทำเอาไว้ป้องกันเอาไว้ก่อน ขณะที่พันตำรวจตรีอัครพลฤทธิ์เลื่อนผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่346อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงตากที่2อำเภอแม่สอดเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่กุกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนนี่เขาก็ ออกเดินเท้ากันนะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบรรจุกระสอบทรายทำเป็นกระสอบทำแนวกันน้ำนะครับเสริมแนวรั้วที่ชำรุดแล้วก็ทำแนวกั้นตลิ่งป้องกันไม่ให้น้ำนั้นไหลเข้าท่วมบ้านประชาชนนะฮะต่อท่อเครื่องสูบน้ำระบายน้ำที่ท่วมขังครับที่สำนักงานเขตสำนักงานแขวงทางหลวงตากที่2แม่สอดบ้านแม่กุหลวงบ้านแม่กุใหม่ท่าสุงนะฮะตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็จะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมแล้วก็ช่วยป้องกันพื้นที่ที่มีน้ำขึ้นสูงเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ด้วยครับ